หลังจากที่เรารู้จักกล้องจุลทรรศน์แต่ละประเภทไปแล้วนั้น ตอนนี้เรามารู้จักส่วนประกอบของกล้องจุลทรรศน์กันบ้างดีกว่านะครับเพื่อนๆ ในอดีตกล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงนั้นผลิตขึ้นโดยใช้แสงธรรมชาติหรือแสงจากดวงอาทิตย์ เนื่องจากว่าเมื่อก่อนไม่มีแสงไฟฟ้าจึงได้ประดิษฐ์กล้องจุลทรรศน์ให้มีกระจกสะท้อนแสงดวงอาทิตย์เพื่อให้มองเห็นวัตถุที่ต้องการส่อง แต่ปัจจุบันเมื่อมีไฟฟ้าเข้ามาทำให้มีการประดิษฐ์กล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงไฟฟ้าเพื่อความสะดวกมากขึ้น เรามาดูส่วนประกอบของกล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงไฟฟ้าและแสงดวงอาทิตย์กันดีกว่าครับ ว่ามีส่วนประกอบที่พัฒนาและแตกต่างกันอย่างไรบ้าง ส่วนประกอบของกล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสง ฐาน เป็นส่วนที่ใช้วางบนโต๊ะ ทำหน้าที่รับน้ำหนักทั้งหมดของกล้องจุลทรรศน์ แขน เป็นส่วนเชื่อมตัวลำกล้องกับฐาน ใช้เป็นที่จับเวลาเคลื่อนย้ายกล้องจุลทรรศน์ ลำกล้อง เป็นส่วนที่ปลายด้านบนมีเลนส์ตา ส่วนปลายด้านล่างติดกับเลนส์วัตถุ จานหมุน เป็นส่วนของกล้องที่ใช้สำหรับหมุน เพื่อเปลี่ยนกำลังขยายของเลนส์ใกล้วัตถุ เลนส์ใกล้ตา เป็นเลนส์ที่อยู่บนสุดของลำกล้อง โดยภาพที่ได้จะเป็นภาพเสมือนหัวกลับ เลนส์รวมแสง ทำหน้าที่รวมแสงให้เข้มขึ้น เพื่อส่งไปยังวัตถุที่ต้องการศึกษา กระจกเงา ทำหน้าที่สะท้อนแสงจากธรรมชาติ หรือแสงจากหลอดไฟภายในห้องให้ส่องผ่านวัตถุ ปุ่มปรับภาพหยาบ ทำหน้าที่ปรับภาพโดยเปลี่ยนระยะโฟกัสของเลนส์ใกล้วัตถุ ปุ่มปรับภาพละเอียด ทำหน้าที่ปรับภาพ ทำให้ได้ภาพที่ชัดเจนมากขึ้น ส่วนประกอบของกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนประกอบด้วย แหล่งกำเนิดอิเล็กตรอน ส่วนที่ทำหน้าที่ผลิตอิเล็กตรอน ลำอิเล็กตรอน อิเล็กตรอนที่ถูกผลิตขึ้นจากแหล่งกำเนิดอิเล็กตรอน เลนส์รวมลำอิเล็กตรอน เป็นเลนส์สนามแม่เหล็กไฟฟ้าอยู่ที่กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอน ทำหน้าที่บังคับอิเล็กตรอนให้ผ่านหรือกวาดไปบนผิวของสิ่งที่ต้องการศึกษา เลนส์ใกล้วัตถุ เลนส์ฉาย จอรับภาพ